ครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สองห้าหกห้า นะครับ เช้านี้อากาศดีครับ มีหมอกลงครับเมื่อวานฝนตก การจากการที่รดน้ำข้าวโพดนะครับ แล้วฝนตกมาให้นะครับ ถือว่าเป็น ผลในทางที่ดีครับ ในทางที่ดีสำหรับผมนะ ส่วนผมก็จะไม่ได้ต้องรดน้ำข้าวโพดครับ เช้านี้มีหมอกลงครับ ความกดอากาศต่ำนะ ดูฝนฟ้าพยากรณ์เมื่อคืนก็มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ในทางในในทาง ภาค เหนือและภาคกลาง แต่ไม่รู้ว่าจะมัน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 เกี่ยวกับ ความกดอากาศต่ำทางด้านใดนะครับ แต่ฟังแค่คร่าวๆนะครับ ก็ภายในสองสามวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองครับ แต่ก็ไม่รู้จะน้อยจะมากนะครับ ก็เป็นผลดีครับสำหรับ ชาวเกษตรกร ไร่ข้าวโพด ไร่มันหรือไร่อ้อยนะครับ แต่ก็ถ้าเจ้าไหนที่ปลูกใหม่หรือตัดออกไปแล้วก็ ก็เป็นผลดีครับ แต่ถ้าเจ้าใดที่ ที่เขายังกำลังตัดหรือที่ว่ายังไม่ได้ตัดนะครับ เขาก็จะกังวลนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีเป็นการล่าช้า การล่าช้า ก็จะทำให้ ทำให้ดินมัน แฉะมันเละนะครับ ลดลงไม่ได้ ลดลงคีบลงเข็นไม่ได้นะครับ ก็ยังว่าครับเป็นภัยธรรมชาติครับ เราเรา เราไม่สามารถจะ ไปกฎเกณฑ์หรือกำหนดเขาได้นะครับ ก็ครับ ลงมาดูแปลงข้าวโพดครับ จากการที่ฉีดยาไปสามรอบนะครับ ฉีดยาหนอน ก็ กำลัง แทงยอดใหม่นะครับ ใบให้พุนมาเลยครับ ทำข้าวโพดก็ต้องมีการเสี่ยงครับ เสี่ยงหนอน เสี่ยง แมลง ก็ ถ้าถ้าฝนเปิดนี้สงสัยผมก็ต้องได้ฉีดอีกรอบนึงนะครับ ฉีดยาหนอนยาฆ่าแมลงนะฮะเพราะว่าฝนมันตกมานะครับ แล้วก็ดู การสังเกตนะครับก็ ดูนกนะครับนกนางแอ่น ที่บินโฉบกินแมลง กินเพี้ยหรืออะไรนะครับก็เราก็ต้องคอยสังเกตดูนะครับ แต่ก็เช้านี้ก็ ก็มีนะครับมีมีนกนางแอ่นมาโฉบอยู่นะครับแต่ก็ไม่ไม่ ไม่ค่อยเยอะนะครับ ถ้าวันไหนแบบ เยอะๆก็ ก็ต้องฉีดนะครับ แต่ดูแล้วผมก็ต้องฉีดดักไว้ครับเดี๋ยวให้รอฝนเปิดก่อนครับเดี๋ยวไม่แน่ต้องมาฉีด ข้าวโพดชุดนี้ก็ปลูก หยอดไปนะครับประมาณ สิบสองไร่นะครับ ต้องมารอดูผลผลิตนะครับว่าจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ทุกปีสองปีที่ผ่านมาผมทำมันนะครับ แต่ปีนี้เปลี่ยนมาทำข้าวโพดนะฮะ ก็ สับเปลี่ยนดูครับ เผื่อจะดีครับ สับสับเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปหมุนเวียน ข้าวโพดก็ได้อายุ อายุประมาณ เดือน อ่าเดือนเดือนกว่าๆนะครับ ยังไม่สูงเท่าไหร่เลย ก็ได้ทำการแท็กรุ่นใส่ปุ๋ยไปแล้วครับรอบแรก ฉีดยาหนอนยา ยาหนอนไป สามรอบแล้วครับ รอบสามนี้รู้สึกว่าจะอยู่ดีหน่อยนะฮะ อัดยาเยอะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องอ้วนไฮเทคนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีเท่านี้นะฮะ พากันมาชมข้าวโพดนะครับ อัปเดต ป่าข้าวโพดครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ